ทำได้ทุกวันไหมคะทำได้ทุกวันค่ะเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงอะไรกับผิวเหมือนเรา cardio ร่างกายการที่เราทำแบบนี้ทุกวันอ่ะเปรียบเสมือนการที่เรา cardio ทำแล้วดังคลืดคลืดเรียกว่าผังผืดไหมคะแล้วจะหายไหมที่มันดังคลืดคลืดก็คือมันเกิดการปล่อยกรดแลคติกออกมา มันคือการที่ร่างกายใช้งานซ้ำๆเคี้ยวซ้ำๆ movement แล้วก็มันเกิดการปล่อยกรดแลคติกออกมาแล้วไอ้กรดแลคติกตัวนี้มันจะมีความข้นหนืดไปเกาะตามผนังกล้ามเนื้อมันถ้าภาษาบ้านเรามันก็จะเรียกว่าเหมือนผังผืดอะไรอย่างเงี้ยแบบให้พูดง่ายๆเข้าใจง่ายๆแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นผังผืดอะค่ะแต่เอาให้เข้าใจแค่นั้นนะคะทุกคนดูนะคะ อ่ะแล้วดูค่ะ อ่ามาดูฤทธิ์เดชของจูจุ๊บของเราค่ะ นี่คือการเดรนน้ำเหลือง นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ปล่อย ไปตามลายเขาเลยค่ะ วิธีการใช้บรามใช้ได้สองแบบคือใช้แบบ cleansing เครื่องสำอางล้างเครื่องสำอางคนที่แบบแต่งหน้าหนาๆมาอย่างเงี้ยใช้บาล์มในการ cleansing หน้าแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ล้างออก ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครอยากทำแบบ treatment ผิว treatment ผิวแปลว่าการปรนนิบัติผิวการทำสปาผิว นะคะเนี่ยค่ะดูนะ เนี่ยขนาดน้องหมุนละมันก็ไม่หลุด เพราะมันยังดูดตลอดเวลาหน้าดึงอยู่ได้กี่หน้าตึงอยู่ได้กี่วันอยู่ได้หลายวันเลยค่ะคุณชนันพรขา อยู่ได้หลายวันเลยค่ะ นี่ค่ะดูนะ ได้ยินเสียงไหมคะที่เขาดังจวบจับจวบจับเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็เวลาที่ทุกคนเห็นการใช้อุปกรณ์กับหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าอุ้ยมือดีกว่าเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องว่าอะไรก็ตามค่ะที่มันมีตัวช่วยหรือมันมีการช่วยมาทำให้ทุกอย่างดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับน้องคือมันเรียกว่าการ support มันเรียกว่าการ support ผิวแล้วก็เป็นการแบบว่า สอนการใช้จุ๊บเล็กค่ะโอเคได้เลยค่ะ นะคะ บามมาหรือยังจ๊ะบามจะมาวันที่ห้านะคะคุณกุ๊กไก่ขา อ่ะมา ปุ๊บ อ่ะอันนี้คือตัวเล็กนะคะ ตัวเนี้ยสามารถทำตรงเอาเข้าหัวตาทำไมคุณน้องถึงเอาเข้าหัวตาคะที่ทิ้งของเสียของ ของตาเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยตรงหัวตาเราจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นการทิ้งเดนน้ำเหลืองออกมาตรงนี้ นะคะ นะคะเดนออกมาปุ๊บแล้วเราก็สามารถส่งมาเบามาตรงนี้ได้กดเบาๆอย่างนี้ นี่ นะคะทิ้งของเสียมาที่หัวตาเพราะว่าตรงเนี้ยมันคือที่ทิ้งน้ำเหลืองนะคะนี่ มาอย่างนี้ นะคะ ถ้าเราจะวนอย่างนี้ได้วนมาอย่างนี้แล้วก็ลากมาจบอยู่ที่หัวตาอย่างนี้อย่างนี้วนจบมาที่หัวตานะคะจูจุ๊บอย่างเงี้ยฟืบ ปรับเห็นไหมทิ้ง ดูค่ะตรงตาชัดมาก หยิบไม่ขึ้นเลยชัดไหมคะ นี่ค่ะ เอาข้างนี้ หยิบไม่ได้เลยเห็นไหมคะชัดไหม ถ้าตาลึกอยู่ทำได้ไหมคะถ้าตาลึกก็เน้นทำได้เหมือนเดิมเพราะยังไงก็ต้องมีของเสียค้างอยู่ นะ ก็ต้องทำเนี่ย นะดูดแล้วก็ลากออกมา ค่ะน้องพาทุกคนทำดูแลตัวเองนะคะ อ่าอยู่นะยังอยู่นะใครอยู่บ้างส่งสัญญาณหน่อยจ้า กลัวกุ๊กกุ๊กกูเด้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมตรงหัวตาเราค้างไว้อย่างเงี้ยมันจะดูด นะอย่างเงี้ย โอเคไหมแล้วก็ล่องตรงเนี้ยเราก็สามารถทำได้ตรงนี้ เนี่ยค่ะล่องเอ้ย บีบ นี่นะคะ อ่าอย่างเงี้ยเก็บตรงร่องเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างคนที่เป็นห่วงเรื่องร่องน้ำหมากร่องแก้มอย่างเงี้ยอยู่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะเนี่ย สามารถเก็บได้หมดเลยค่ะ ทำคลิปทิ้งไว้ด้วยนะคะได้ค่ะเดี๋ยวทำคลิปไว้ให้ นะคะ เนี่ยค่ะไอ้พวกไอ้ตัวเล็กๆพวกนี้มันจะเหมาะกับไอ้พวกนี่ค่ะ accessory เหมาะกับพวกแนวนี้อ่านะคะ คุณโสภิตสวัสดีค่ะนะคะโอเคค่ะทุกๆคนค่ะแล้วก็มาดูท่านี้ของน้องค่ะจบนะคะจบการใช้ cleansing balm นะคะด้วยท่านี้ค่ะลากขึ้นให้สุดค่ะใช้ตรงบริเวณตรงนี้ นะคะล็อกอย่างนี้ค่ะแล้วก็ลากขึ้นให้สุด ฟ้าบ แล้วก็ใช้มือของเรานะคะ ยกเลยค่ะข้างนี้เอียงเลยข้างนี้ยกขึ้นเลย รีดขึ้นมาค่ะ สั่นสะเทือนมัดกล้ามเนื้อค่ะ กระเทาะมัดกล้ามเนื้อค่ะ คอลลาเจนเนื้อเหนียวไหมคะ ไม่เลย คอลลาเจนเนื้อแบบบางเบาซึมเลยค่ะ เป็นสเต็มเซลล์จากข้าวญี่ปุ่นค่ะ คุณนัทกิตตาค่ะ ทุกคนค่ะ ดูค่ะ Fuck Fuck.